กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการ Rama Campus นะครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆอะไรจากรั้วโรงพยาบาลรามาธิบดีมาฝากกันเราไปชมกันเลยครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์นะครับหรือเรียกว่า Lab Gross Anatomy นะครับ
ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีอาจารย์ใหญ่น้องๆหลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่ามาสัมผัสอาจารย์ใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะค่ะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่2เนี่ยจะได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่จริงๆค่ะ
ใช่เลยครับตอนนี้นะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าน้องๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้สัมผัสอาจารย์ใหญ่ครั้งแรกจริงๆในชีวิตนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในแต่ละ station กันเลยนะครับว่าน้องๆรู้สึกไงบ้างครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
อันนี้ เขาเรียกว่า โผล่เอาไว้แบบเหมือนเป็นแลนด์มาร์คขีดก่อนแรกสมมติตอนแรกเนี่ยเราแบบปิด skin ก่อนที่จะเปิดตาก่อน
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเพื่อนของเรานั่นเอง แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมก็พี่ตี้นะครับนักศึกษาแพทย์สิทธิโชคลีลามรศิลป์ชั้นปีที่2ครับ
ครับเดี๋ยวเราลองถามตี้ดูนะครับว่าความรู้สึกยังไงว่ารู้สึกว่าน้องๆเนี่ยมางานนี้เนี่ยเขามีความสนใจอะไรกันมากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆน้องที่เขามาค่ายนะครับเขาก็มีความสนใจเกี่ยวกับแพทย์อยู่แล้ววันนี้เราแค่มาทำให้เขาเห็นความฝันเกี่ยวกับวิชาที่เราเรียนในแต่ละปีแต่ละปีเท่านั้นเองครับก็ดูน้องๆสนใจมากเลยครับมองไปทางไหนก็น้องๆได้สัมผัสอาจารย์ใหญ่กันทุกคนเลย
ใช่เรียกได้ว่าน้องเขามีความกระตือรือร้นมากทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วมองศักยภาพของน้องๆชั้นมัธยมปลายปัจจุบันอย่างนี้ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
จะบอกว่าน้องบางคนรู้เยอะกว่าพวกเราอีกนะน้องมีการถามด้วยว่าพี่ตรงนั้นเนี่ยที่เขาเคยเรียนมาเนี่ยอยู่ตรงไหนเราก็บอกเขาไปแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งถ้าเขาอยากสนใจจริงๆเนี่ยก็เข้ามาศึกษาแพทย์ต่อได้
แล้วตี้ลองคิดว่าแบบว่าสมมุติว่าตี้มีอะไรจะแนะนำน้องๆได้อะไรอย่างเงี้ยตี้จะแนะนำอะไรดีครับสำหรับน้องที่อยากเข้าแพทย์มากๆ
จริงๆแล้วนะครับความตั้งใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยของการเป็นหมอหรือการเป็นแพทย์ที่ดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องๆทุกคนมีความตั้งใจละกันใครอยากจะเป็นหมอสัมผัสแล้วรู้สึกว่าชอบก็ขอให้ได้เป็นครับสู้ๆทุกคนเลยครับ ได้เลยครับบริเวณสุดท้ายเลย
ครับและนี่นะครับก็เป็นน้องอีกหนึ่งคนจากโรงเรียนสวนกุหลาบนนท์นะครับมาดูกันนะครับว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกได้เจอหน้าอาจารย์ใหญ่จริงๆก็กลัวหน่อยอะครับแต่ก็ตื่นเต้นที่ได้เจอแล้วอยากจะรู้ว่าอาจารย์ใหญ่เป็นยังไงอะครับ
อืม
แล้วกิจกรรมวันนี้น้องชอบกิจกรรมไหนมากที่สุด
สันทนาการตอนเช้าอะครับ
อ๋อน้องชอบสันแล้วไอ้สันอย่างนี้นี่แบบว่าในวันถัดๆไปนี่น้องยังคงจะมาอยู่ไหมครับหรือว่าแบบ
ก็จะมาครับ
อ๋อมาใช่ไหมครับ
แล้ววันนี้ทำให้น้องได้รู้ตัวเองบ้างหรือเปล่าว่าอยากเป็นหมอไหมหรือยังไง
ครับผม ก็รู้อะครับ
ว่า
อยากเป็นหมอ
อ่า
โอเคเนาะค่ะก็วันนี้ขอบคุณน้องต้นมากนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องฝนนะคะน้องฝนมาจากโรงเรียนอะไรคะเนี่ย
เตรียมพัด
เตรียมพัฒน์เนาะ
ครับแล้วน้องฝนเมื่อกี้ไปดูอาจารย์ใหญ่มาแล้วรู้สึกชอบไหมครับหรือว่ากลัวอะไรยังไงไหม
อยากเรียนค่ะอยากรู้จริงๆค่ะว่าร่างกายมหัศจรรย์จริง
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยน้องฝนชอบกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ช่วงสนทนากับหมอพรทิพย์อะค่ะ
อ๋อสมพรทิพย์นะครับ
ค่ะแล้วพรุ่งนี้น้องฝนจะมาอีกไหม
มาค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ครับและนี่นะครับก็น้องจากโรงเรียนบดินทร์เดชานะครับลองมาถามความรู้สึกน้องว่าเนี่ยมาสัมผัสอาจารย์ใหญ่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตที่หาได้ยากเลยอะ
อืม
ค่ะแล้ววันนี้น้องเบนนี่เหนื่อยเปล่ากิจกรรมทั้งวัน
เหนื่อยแต่ก็สนุกก็ไม่เป็นไร
อ๋อครับแล้วกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยน้องชอบกิจกรรมไหนสุดครับตั้งแต่เช้ามาเลยเนี่ย
ชอบกิจกรรมเนี้ยสุดค่ะมันแบบหาได้ยากจริงๆจากที่อื่น
อืมความเป็นแพทย์จริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วน้องวันนี้น้องเบนนี่ได้รู้ตัวหรือยังว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นหมอหรือเปล่าสรุปแล้ว
ก็ยังลังเลอยู่นิดนึงแต่ก็เริ่มโน้มน้าวใจมาทางนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องลองดูต่อๆไปเนอะว่าวันถัดๆไปเนี่ยจะชอบหรือเปล่าว่าในสไตล์ความเป็นแพทย์รามาธิบดีอย่างนี้นี่โอเคไหมนะครับ
ค่ะวัน
วันนี้ก็
ขอบคุณน้องเบนนี่มากนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศกิจกรรมโดยภาพรวมของ Gross Anatomy นะคะก็คือที่นี่เนี่ยนักศึกษาชั้นปีที่2เนี่ยก็จะใช้เป็นห้องเรียนกันเลยจริงๆ
ใช่ครับจากที่ผมสังเกตมานะครับสีหน้าของน้องๆหลายคนก็ดูรู้สึกพึงพอใจแล้วก็ชอบใจเป็นอย่างมากนะครับแบบว่าโอ้โฮเนี่ยแหละใช่แล้วอะไรอย่างงี้แต่สำหรับบางคนนะครับก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่กับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับก็คงต้องค้นหากันต่อไปนะครับ
ค่ะแต่ในวันพรุ่งนี้นะคะยังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายและน่าสนใจค่ะ
ใช่เลยครับเราต้องมาดูกันในครั้งถัดๆไปนะครับว่ากิจกรรมวันที่2ของค่ายรามาปณิธานนั้นจะเป็นยังไงครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ปิ๋มกับกวนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมค่ายรามาปณิธานนะครับแต่เสียดายมากเลยเวลาหมดลงแล้ว แต่กิจกรรมดีๆยังไม่หมดครับเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีภาคต่อของค่ายรามาปณิธานกันนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับใน Rama Campus ช่อง True Vision 80 เวลา 17:30 น.ถึง 18 น.นะครับและใครที่เล่น Facebook นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับ search คำว่า Rama Campus แล้วก็เข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามภาคต่อกันนะครับส่วนวันนี้เวลาของรายการ Rama Campus ก็หมดลงแล้ว วันนี้สันลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
There is a bird for every occasion. I wanna show my favorite location.